รัฐบาลเขาสรุปมาชัดเจนแล้ว ซึ่งได้เงิน 500 บาท ข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาผิดทั้งหมดนะครับ แล้วนี่คุณก็มาอยู่กับAPom on news มากันที่ประเด็นร้อนตอนนี้ปอมจะมาสรุปข่าวเรื่อง คนละครึ่งเฟส2คนเก่าได้เท่าไหร่ คนใหม่ได้เท่าไหร่ ก่อนหน้านี้มีหลายคลิปมีหลายข่าวออกมาพูดออกมาทำข่าว เกี่ยวกับคนละครึ่งเฟส2เป็นที่ฮือฮากันมากที่ระบุไว้ว่าบางคนก็บอกหรือบางข่าวก็บอกว่าได้ 6,000 บ้าง 4,500 บ้าง 500 บ้าง 3,500 บ้าง มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้ใกล้เข้ามาถึงวันที่จะได้เงินรับสิทธิ์กันจริงๆ และทีนี้ในวันที่ 16 ธันวานี้ก็ ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ ของการที่รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2แล้วกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับเงินเฟส2และก่อนที่จะไปรับฟังและรับชม ก็อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆกับปอม ผู้เข้าร่วมโครงการเฟส1และผู้เข้าร่วมโครงการเฟส2คุณดูป้ายตรงนี้ชัดๆนะครับ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการเฟส1อยู่แล้วเนี่ย รัฐบาลเขาสรุปมาชัดเจนแล้ว ซึ่งได้เงิน 500 บาท ข่าวลือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาผิดทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ จริงๆแล้วได้ 500 บาท คนเก่าเนี่ยจะได้เพิ่มอีก 500 บาท รวมของเดิมอีก 3,000 เป็น 3,500 บาท และคนใหม่เนี่ย รัฐเขาจะให้คุณเนี่ยเต็มๆเลย 3,500 ก็คือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบได้เท่ากันเนาะ อยู่ที่ว่าใครได้ก่อนใครได้หลังแค่นั้น อ่ะคุณมาเปรียบเทียบตาราง2ตารางนี้นะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นของเฟส1และฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นของเฟส2รัฐจ่ายให้ไม่เกินวันละ150ก็คือว่าคนเก่าและคนใหม่เนี่ย ได้สิทธิ์เหมือนเดิมนะ ก็คือวันละ150เหมือนเดิมใช้มากกว่านั้นไม่ได้ ถ้าใช้มากกว่านั้นก็ต้องเป็นเงินของคุณเองนะฮะหัวข้อต่อไป ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเฟส1ให้หมดก็ได้เพิ่ม กับเฟสที่2ยอดจะทบ คือคนที่ได้เฟสที่1ไปแล้วเนี่ยแล้วยังใช้ไม่หมด ก่อนหน้านี้แล้วคุณไปกดรับสิทธิ์เพิ่ม คุณก็จะได้เงินอีก500 บาทเพิ่มทบเข้าไปด้วย และส่วนคนเฟส2คนที่โดนตัดสิทธิ์ในเฟส1คุณก็ มาลงทะเบียนใหม่นะเขาเปิด6 โมงเช้าวันที่16นะ ฟังชัดๆอีกทีนะครับ6 โมงเช้าวันที่16นะครับตั้งนาฬิกาปลุกไว้รอเลยแล้วรีบตื่นมาไม่งั้นคุณก็จะพลาดอีกนะฮะ ก็คือสิ่งที่เตรียมบัตรประชาชนนะฮะบัตรประชาชน และอย่าลืมคุณต้องอายุ18นะ คนที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องมารอลงทะเบียนนะนอนต่อไปเลยอันนี้โครงการนี้เขาให้สำหรับคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ6 โมงนะอย่าลืม เตรียมบัตรประชาชนไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้กดเข้าระบบแล้วกรอกเลขบัตรไปเลยและถ้าใครกลัวไม่ทันเนี่ยกดกระดิ่งช่องของปอมไว้แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยปอมจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนที่จะทำให้คุณได้ทันทีและได้สิทธิ์ก่อนใคร ไปกันที่หัวข้อต่อไปนะฮะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่สำหรับคนที่เฟส1นะเขาจะมีปุ่มให้คุณกดเข้าไปเลย ก็คือว่าคุณเข้าไปในแอปอะแล้วก็กดว่ารับสิทธิ์ต่อแต่ถ้าใครไม่อยากใช้แล้วก็ไม่ต้องกดรับสิทธิ์ต่อแค่นั้นง่ายๆนะครับ และสำหรับคนใหม่เขาเพิ่มจำนวนผู้รับสิทธิ์ให้อีก5ล้านสิทธิ์ นี่นะครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เริ่มลงทะเบียนวันที่16เวลาที่เริ่มก็คือ6โมงจนถึง5ทุ่มนะครับ แต่ดูจากคาดการณ์แล้วตอนนี้ก็คนที่เขาหมดสิทธิ์ไปก็ค่อนข้างเยอะ ก็เตรียมตัวดีๆนะฮะ6โมงเช้านะและสุดท้ายตรงนี้นะฮะรัฐเขาก็ขยายเวลาให้คุณใช้สิทธิ์ ไปจนถึงวันที่31มีนา ซึ่งจากก่อนหน้านี้เขาให้คุณใช้สิทธิ์ถึง สิ้นเดือน ธันวาหรือสิ้นปีนี้นะฮะจากที่หลายๆแหล่งข่าวหรือหลายๆคลิปที่หลายๆคนออกมาพูดกันตอนนี้เขาขยายเวลาแล้วนะ อย่าไปบอกต่อหรือพูดต่อกันผิดนะฮะผมสรุปให้ฟังชัดเจนนะฮะ ก็คือ31มีนา2564นะครับใครที่ยังใช้ไม่หมดก็จะถูกตัดสิทธิ์ส่วนคนใหม่นะคนใหม่เนี่ยคุณได้รับสิทธิ์ในวันที่16ก็จริงแต่คุณยังใช้ไม่ได้ เขาให้คุณเริ่มใช้ในวันที่1มกรา สิ้นสุดเวลาก็คือ31มีนาปี64เหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวทันเหตุการณ์APom on news สวัสดีครับ